ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู้ขู่สุคนครับพี่น้องครับเอาพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่นะครับ ผมจัดการจัดงานพี่น้อง นะครับ ผมทางพ่อตูแล้วก็พ่อต้อมนะครับพ่อผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ผมแล้วก็ทีมจอพี่น้องครับ ทีมจอ LED นะครับ ผม นี่ครับพี่น้อง แล้วก็กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ ผมทีมแดนเซอร์เขาก็อยู่ทางเทิงหมดแล้วพี่น้องครับผม ทางแดนเซอร์วงแดนเซอร์ทีมพี่น้องครับ โอ้ นึกว่าใคร โอ้เอา อันนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่ครับพี่น้อง หัวหน้าน้อย บรรยากาศพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับผมเข้าไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้องครับ ศิลปินเขากับเขาอีกจักหน่อยเขาจะได้ทำการซ้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมจะเป็นทำการซ้อมนะครับ มันกินข้าวไปหำ บ่ ยายกล้อง เอา ไอ้บอลสวัสดีครับ ครับ บ่ขั้นล่องอีกาขึ้นยังที่จำได้ครับ
จัง
พ่อเมื่อนี้ผู้ใหญ่ใจดีไปพ่อ เอา โอ้ยเอาสิมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีได้อเดี๋ยวนี้ หามาของฟรีตัวจังบ่ได้ซื้อไหม
ระวังกินของฟรี
เอาเป็นหยัง
เป็นคือแม่ดวงดาว
เป็นหยัง
ขี้แตกแล้ว
<laughs> นั่นน่ะมันจังสิจอย
จอยใกล้ตัว ทั้งวิ่นทั้งขี้
แม่หอยเอา ผัดกะเพราหมูสับ แต่ว่าอย่าสับแหลก แล้วก็ใบกะเพราบ่ต้องใส่หลาย น้ำมันหอยบ่ต้อง แล้วก็บ่ต้องใส่น้ำมันพืช
แล้วก็บ่ต้องเอา
แล้วก็บ่กิน
บ่ต้องเอาบ่ต้องซิเต
โอ้โตโอ้ โอ้คือว่ามัวแท้ค่ากับลูกค้านั่นน่ะ
ไม่ซ้ำลูกค้าเพิ่นกวนแล้วมื้อนี้เด้อ
โอ้โอ้เป็นหยังอ่ะ
โทษซ้ำลูกค้ามันก็ไปผัวเด้
โอ้โอ้โต อารมณ์บ่ดีติ
ลงบ่ดีแล้วมื้อนี้บ่ได้ซ้ำเศร้า
โอ้ยเดี๋ยวให้ถามเนี่ยพ่อ
ว่า
คันแม่นได้ผัวนี่สิเอาผัวแบบใด
เอาผัวคือโตนั่นล่ะ
โอ้
หุ่นอวบๆดากโต้น
แต่จะบ่มีผู้ใดอยากบริโภคดอกพ่อ
ๆว้ายนัดแข่งกันบ่
ขายบ่ออก เออ
เออ
เงียบก่อน
มันถามผิดแหมมันถามผิดแหม เปลี่ยนบ่ได้แล้ว
เอา
มันถามบ่ได้แล้ว
พ่อเอาสิไป
ว่า
คันแม่นเดี๋ยวนี้ก็ยังทันอยู่พ่อพ่อกับว่าท่านเฒ่า คันแม่นพ่อเอาเมียนี่ลูกสิขางัวตั้งแต่มื้อหาฮอดมื้อแต่งพุ่นละไป
แค่บ่
เออ
เออมึงจำคำนี้ไว้
จื้อไว้
ว่าที่มึงเลี้ยงไว้น่ะแม่นเบิดสุโต
โอ๊ตปัดติโตแต่ว่าต้องให้โตถึกเลขก่อนเด้
น่า
เออโอ้ยคนบ่เป็นงัวบ่เป็นอากาตายเด้อเดี๋ยวพ่อเจ้าจักตัวก็บ่เลี้ยงงัวแล้วเขาสิขางัว
มันสิขังว่าให้ไหม
เออ สิค้างแต่มื้อหาฮอดมื้อแต่งในวันเถอะ
บ่ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ตอนนี้ก็กำลังแยกสิ้นแยกตับเนื้อมาพี่น้อง
เออนี่ตับหมา
ตับมา
กำลังแยกออกจากกัน
แยกออกจากกัน เด้อพี่น้องครับผม ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ ผม ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมแล้วก็ แม่นว่าทางนี้เนาะ ยูทูบเบอร์คือหลายแถวทางนี้ แม่นเพิ่นเซาถ่ายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีพี่น้องทั้งช่องโซนนพรัตน์ครับผม
ว่าจะถ่ายได้บ่ได้คลิปแรก
พี่น้อง ฝากอะไรกดแชร์ครับฝากช่องโลโก้ Official
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับช่วงนี้บ่ค่อยได้อัพคลิป อันจักมันเป็นหยังโทรศัพท์ข่อย พอแต่เฮาถ่ายปุ๊บลบออกแล้วมันก็ยังเตรียมคือเก่า มันลบแชทปาดเป็นขามือเลยเด้ไอ้
เราจะเข้าใจเปลี่ยนดีวะ
ฮะ
มีวิธีบอกใน YouTube
บ่ไปเบิ่งแล้วก็เลยลบแชทออก โดนใช้เวลาขามือเลย กว่าสิได้มันไฟล์เล็กๆน้อยๆจังซี่นะ โอ้รถสิเข้ามาพี่น้อง
พี่น้องมาแล้วครับ โอ้ยอันแสงแดดแง่ตาพี่น้อง แอดมินกลุ่มฮอกอ่ะ
จอยดีพี่น้องครับผมจอยดีแล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลังตั้งห้างพี่น้องครับผม
อุปกรณ์โชว์ต่างๆก็
โอ้ป้ายไฟเพชรลำเพลินพี่น้อง มาแล้วพี่น้องรถจอ ทีมงานจอ LED พี่น้องครับผม ทีมงานจอ LED
ไอ้ได้ตังลำไหม ตังลำไหมเรื่องของเจ้า เอามาเอาพี่ไป เปิดแบบไหนเปิดแบบพับ
ช่องยูทูบของน้องโต้นพรัตน์
อ่า
พ่อไปแม่นะคะ
โอ้ครับแม่นครับผมฝากนำเด้อนะครับผมช่องโตนพรัตน์เพชรลำเพลินตอนนี้ก็ผู้ติดตาม 2,000 ห่วยบ่เป็น2,300แล้วบ่ครับผม กำลังที่3มันครับผมอีก800ครับพี่น้องแม่นบ่8 9 10โอ้เหลืออีก700ครับผมเหลืออีก700ฝากนำเด้อพ่อแม่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ได้จากอาทิตย์แล้วเนี่ยโอ้ช่องหลักตัวนี่ โอ้ ลืมข่าว โอ้ครับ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 
พ่อแม่ FC เฮามีแต่ผู้ใจดี
แม่นเย้เจ้าเป็นแอดมินเจ้าคืออย่างเด้อ แม่นเพราะเจ้าใส่คำเว้าถูกต้องแล้วก็ใส่คำเว้าเจ้าเว้าดีนะ พูดดีโอ้ยเนาะ โอ้ยนี่ดอกเว้ยแล้วมาทำท่าเขินอยู่
ก็ให้โอกาสได้เขินแน่
โอ้ยจะเขินเนาะมันเขินบ่คือเจ้าอายุหลายแล้ว
พี่น้องเพื่อนอยากว่าหนุ่มเขินไปว่าในช่องโตนพรัตน์นะคะ
<laughs> บ่เพิ่นเขินซั่นดอกเพิ่นเขินว่าหั่น
ก็เลยเขิน
เออว่าใหญ่เพิ่นเว้าดีเพิ่น
มารวมพ้น
เอาขวามาขวามา
เพชรลำเพลินจะแน่นอังจะแน่นอัง
คือล้อตรงมาคือล้อตรงมา คือล้อตรงมา เอาซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายซ้ายซ้าย
ทีมเครื่องไฟจอ LED ครับผม
ไฟมาแล้ว
เครื่องไฟจอ LED
โอ้เดี๋ยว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 ฟ้าขางฟ้าชีวิตล็อกได้ล็อกป่ะนี่ ฟ้าขางข้างในได้ล็อกป่ะ ล็อกป่ะ เอามาเลยมามา มามามาเบาเบา มามามา มาเลยมาเลย
พี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้
มาเลยถอยมาเลย
นะครับผมตัวนพรัตน์ก็ขอลงลาไว้สำนีเด้อพี่น้องนะครับผมพี่น้องอย่าลืมเด้อนะครับผมอาหารตามสั่งของพ่อปวงนะครับผมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับผมมีคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้ฝากพ่อพ่อแม่ FC เฮาหาเทื่ออยาก สนับสนุนว่าจะเป็นทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับผมหรือว่าจะทีมแดนเซอร์นะครับผมและก็ศิลปินทีมงานคอนวอยทีมงานเบื้องหลังทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ที่เข้ามารับชมช่องต่อยสีนะครับอาจจะไม่ได้อัพคลิปดูเด้อพี่น้องเนื่องจากข้อมูลความจำในโทรศัพท์มีปัญหานะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่ทุกๆท่านนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ยกใส่มาเลยถอยมาเลย